สวัสดีครับ แฟนๆ View Photo Magazine ผมอุทธรศรีพันธ์นะครับ ช่างภาพในเครือของ The Nation วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคการถ่ายแฟชั่นแคทวอล์ก รูปที่ตัวอย่างที่ท่านเห็นใน View Photo Magazine ครั้งนี้เนี่ยเป็นงานแฟชั่นของ SMS นะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับแนว spring summer ก็คือชุดว่ายน้ำแล้วก็เป็นภาพรวมๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเทคนิคว่าแฟชั่นแคทวอล์กนี่ถ่ายยังไง แล้วเราควรมีอุปกรณ์กล้องโหมด เราจะควรตั้งอะไรยังไงสำหรับเทคนิคของ อุปกรณ์ในการถ่ายแฟชั่นแคทวอล์กนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมอยากให้ทุกคนพยายามใช้กล้องช่วงของ ระยะ tele ก็คือตั้งแต่ 80 ขึ้นไปจน 80 200 ที่เป็นช่วงซูม tele เพราะลักษณะของคุณสมบัติของเลนส์ tele เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าเวลาเราโฟกัสที่ตัวนางแบบ ฉากหลังเนี่ยมันจะหลุดได้เยอะ และมันทำให้ตัวนางแบบมันเด่นชัดขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วน F หน้ากล้องส่วนความไวชัตเตอร์ความไวชัตเตอร์เนี่ยผมกรณีของกล้องดิจิตอลเนี่ยไม่อยากให้ต่ำกว่า1/125 หรือที่เราเห็นทั่วไปก็คือ 125 ที่มันโชว์ของ speed shutter นะครับส่วนหน้ากล้องเนี่ยก็แล้วแต่เราวัดแสงว่าเราจะวัดที่เท่าไหร่นะครับถ้าสมมุติเราถ่ายที่ 5.6 เราอาจจะปรับ speed ขึ้นมาให้สูงนิดนึงก็ได้ หรือเราอาจถ่ายที่ 2.8 ก็ speed ให้สูงขึ้นมา พยายามให้อย่าให้ speed ต่ำกว่า 125 แล้วกัน ส่วน เขาเรียก ISO ก็คือความไวของช่วงแสงเนี่ยพยายามก็คือทุกวันนี้ grain ในการถ่ายกล้องดิจิตอลเนี่ย 800 1,100 หรือ 1,600 เนี่ย ผมว่า grain ยังใช้ได้ คือมีความคมชัดสูงไม่มีความแตกมาก ผมก็เลยแนะนำว่ากรณีที่แค่แฟชั่นแคทวอล์กที่มันจัดแสงได้ดีเนี่ยเราก็ควรตั้งที่ประมาณ 1,100 ขึ้นไป 1,600 ก็ได้ แล้วส่วน speed shutter หรือว่าอะไรจะตั้งหน้ากล้อง คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมตั้งเป็นระบบ manual ก็คือผมจะวัดแสงเผื่อเอาไว้เลย แล้วก็ผมตั้งทุกอย่างวัดแสงให้ได้คงที่เลยว่า ต่อให้แบบจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นสีขาวสีดำยังไงเนี่ยเราวัดแสงให้ชัวร์เสร็จแล้วเราค่าคงค่าตรงนั้นไว้แบบเข้าในสมมุติแบบเดินเข้ามาในระยะโฟกัสของเราเราก็กดชัตเตอร์ได้เลยโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าเวลารันเวย์น่ะระยะรันเวย์ที่นางแบบเขาเดินเนี่ย กล้องเราจะอยู่ปลายทางของรันเวย์ใช่ไหมครับเวลานางแบบเขาเดินเนี่ยผมมองว่าถ้าช่วงเต็มตัวเนี่ยเราก็ซูมเข้าไปให้ได้เต็มตัวเสร็จแล้วจังหวะที่ขาเขาก้าวหรืออะไรเนี่ยหน้าเขามองตรงไม่ใช่เขาก้มหน้านะฮะก็คือนางแบบจะมองตรงไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเขาเดินมาเนี่ยเราก็กดชัตเตอร์ไปเลยแช่แช่แช่จนกระทั่งเขาเดินมาจนถึงปลายแคทวอล์กเนี่ยเขาจะโพสท่าถ่ายแล้วอาจจะเป็นช่วงถ่ายแค่ครึ่งตัว หรือเป็น close สีหน้าก็แล้วแต่ว่าแฟชั่นนั้นเป็นแฟชั่นอะไร ถ้าเป็นแฟชั่นผมเราอาจจะ close แค่ครึ่งหน้าเขาก็คือ